สวัสดีค่ะครูติ๊กนะคะ วันนี้วิชาพละศึกษาครูติ๊กนำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ลองทำดูนะคะ เป็นการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าสิ่งกีดขวางของครูติ๊กเป็นแบบไหนนะคะ สิ่งกีดขวางของครูติ๊กเออเป็นแบบนี้นะคะ เว้นระยะห่างพอประมาณนะคะ เด็กๆถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางเหมือนครูติ๊กนะคะ เด็กๆลองหาอะไรก็ได้ค่ะที่สามารถหาได้นะคะ แล้วเว้นระยะห่างพอประมาณให้เด็กๆสามารถกระโดดได้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันนะคะ ท่าแรกคือยืนตรงค่ะ มือเราเอาจับไว้ที่เอวค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็จะโดดข้ามสิ่งกีดขวางประมาณนี้นะคะ เด็กๆไปลองทำดูนะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ